สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับโมยีราฟ จากช่องมาฟยีรุนะครับผมวันนี้ก็ ผมก็เล่นเกมไอ้นี่มาสักพักหนึ่งนะครับ Coin Master มาอยู่สักพักหนึ่ง นะแล้วก็ตีบ้านไปมานะครับ หาเงินตีบ้านปล้นไปเรื่อยนะครับลุมแล้วก็ผมเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับ ว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันจะไปสิ้นสุด ตรงที่ด่านที่เท่าไหร่หมู่บ้านที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยที่จะไปหาข้อมูลมานะ ก็ ผมก็เป็นหวัดนะครับขออภัยด้วย ถ้าหากมีเสียงอะไรก็ เสียงไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะก็ อันนี้ก็คือการเก็บสปินแล้วก็ส่งสปินให้คนอื่นนะครับผม แล้วก็เก็บแล้วก็ส่งไปเลยครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าไอเกม Coin Master เนี่ยมันจะไปจบที่หมู่บ้านที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือการหาสปินนะครับการส่งให้เพื่อนแล้วก็เก็บแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ อันนี้บ้านผมก็พังไปแล้วนะครับ ก็ซ่อม เราหมุนไปเรื่อยๆ ผมอยากได้โล่นี่ได้โล่มาแล้ว โล่เนี่ยก็จะป้องกันนะครับว่า เวลาคนอื่นมาตีบ้านเราเนี่ยก็จะตีไม่เข้านะครับ บ้านเราก็จะไม่พังนะครับผม โล่ก็มันจะมี3ครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาดูนะครับว่าในแผนที่เนี่ย จะมีกันถึงด่านที่เท่าไหร่นะครับหมู่บ้านที่เท่าไหร่นะครับผม อันนี้เนี่ยผมก็อยู่ใน หมู่บ้านที่4แล้วนะครับก็คืออินคานะครับผม นี่ครับมาจากอันแรกนะครับ นี่ ก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปเลยครับ หมู่บ้านสุดท้ายเนี่ยดูว่าจะเป็นหมู่บ้านที่เท่าไหร่ครับผม เอาละครับผมเลื่อนมาได้สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมา หาในเน็ตดูนะครับว่ามัน มีถึงหมู่บ้านที่เท่าไหร่ครับ อันนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาล่วงหน้านะครับ นี่ครับ ผมอยู่ในหมู่บ้านที่4นะครับที่ชื่อว่าอินคานะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมี นี่ครับดูครับ ไปจบที่ 266 นะครับ ก็คือ Crab Fishing นะครับ น่าจะเล่นกันแบบว่าเบื่อแน่นอนครับ และ เล่นกัน หลายวันหลายเดือนแน่นอนครับ ก็ผมก็จะออกไปนะครับ แล้วก็ไปเข้าในเกมต่อครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนดูนะครับว่ามัน 266 จริงไหมครับ เดี๋ยว ก็ไปดูเลยครับ เอาละครับนี่ก็เป็น ข้อมูลการอัปเดตนะครับ เรียกได้ว่าใน เว็บเนี่ยบอกไว้ว่ามี 166 ใช่ไหมครับแต่เกมเนี่ยน่าจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยสูงสุดก็จะเป็น 276 นะครับก็คือ เทศกาลอูฐนะครับเดี๋ยวเยอะมากนะครับเป็น เกมที่มีหมู่บ้านที่เยอะมากนะครับแต่ละด่านแต่ละด่านก็คือหมู่บ้านก็เปรียบเสมือน ด่าน นะครับผม ก็ นี่ครับ เป็น จุดสูงสุดนะครับหรือว่าหมู่บ้านสูงสุดนะครับ หาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยได้ถึงหมู่บ้านไหนก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยสูงสุดอยู่ที่หมู่บ้านไหนนะครับ สำหรับผมวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
Never let go.